สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูผู้สอนนะคะ นางสาวยุพิน ปุรุแสนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชน วันนี้เราจะเรียนแยกนะคะเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ปัจจัยนะคะที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชนนะคะ เราได้เรียนมาแล้วว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลนะคะต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชน จะประกอบด้วยปัจจัยทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยทางสังคมนะคะ ปัจจัยดังกล่าวย่อมมีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชนด้วยนะคะ ชุมชนเนี่ย ที่มี พัฒนาการนะคะ สามารถเจริญรุ่งเรืองได้อย่างรวดเร็วมากกว่าชุมชนอื่นนะคะ เราไปดูกันเลยว่า ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชนเป็นอย่างไรบ้าง ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการของชุมชนนะคะ วันนี้เราจะเรียนปัจจัยทางภูมิศาสตร์ สังเกตได้จากรูปภาพสังเกตเห็นอะไรคะ เห็นเป็นแม่น้ำ คนตั้งถิ่นฐานใกล้แม่น้ำใช่ไหมคะ ก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ประกอบด้วย ตำแหน่งที่ตั้งนะคะที่เหมาะสมเช่น อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองหรือมีเส้นทางนะคะออกสู่ทะเลได้สะดวกนะคะ นักเรียนเห็นได้จากรูปภาพนี้คืออะไร เห็นเป็นรถแล้วก็ถนนนะคะที่สะดวกใช่ไหมคะ คือเป็นถนนคอนกรีตอย่างนี้ นั่นก็คือนะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ จะประกอบด้วยมีเส้นทางคมนาคมทางบกนะคะ ที่สามารถติดต่อค้าขายกับชุมชนอื่นนะคะ ได้สะดวกและรวดเร็วนะคะ เราไปดูปัจจัยต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นเป็นรูปภาพอะไรคะ นั่นก็คือนะคะ มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เช่น มีดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชต่างๆนะคะ ภาพนี้นักเรียนเห็นเป็นอะไรคะ เห็นเป็นน้ำ เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีเขื่อนใช่ไหมคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ ก็คือมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เช่น มีแหล่งน้ำนะคะ เพียงพอแก่การอุปโภคและบริโภคนั่นก็คือเหมาะ พอดีนะคะ กับการ ทำบริโภคอุปโภคนะคะ ต่อไปเห็นเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย รูปภาพป่าไม้นะคะ ที่เขียวขจีอุดมสมบูรณ์ นั่นก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ ก็คือมีทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่านะคะ เช่น มีแร่ มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ปัจจัยต่างๆที่คุณครูยกมาข้างต้นนะคะ ชุมชนลักษณะนี้นะคะ จะส่งผลให้มีผู้คน อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน หรือเข้ามาติดต่อค้าขายนะคะ ทำให้มีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมนะคะ และมีความเจริญทางเทคโนโลยีกับชุมชนอื่น ทำให้ชุมชนนะคะ พัฒนาเป็นศูนย์กลางการค้านะคะ สืบมาจนถึงปัจจุบันของเรานี่เอง เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพล ต่อพัฒนาการของชุมชนนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนนะคะ เติมพอสำเภาลงหน้าข้อความที่เป็นปัจจัยด้านภูมิศาสตร์นะคะ ในการตั้งถิ่นฐานของชุมชน และเติมสอเสือลงหน้าข้อความที่เป็นปัจจัยทางด้านสังคมในการตั้งถิ่นฐานของชุมชนนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วก็เติมลงไปนะคะ ใบงานนี้คุณครูแจกให้แล้วนะคะ โดยให้นักเรียนทำใบงานสัปดาห์ละ1แผ่นตามที่คุณครูสั่งเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปงานนะคะ ส่งเข้าในไลน์กลุ่มห้อง เดี๋ยวคุณครูจะไปดูว่ามีใครส่งบ้างนะคะ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยหรือข้อคำถาม ให้เข้าไปถามที่ไลน์กลุ่มห้องหรือแชทส่วนตัวของคุณครูก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปตอบค่ะ ชั่วโมงนี้คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ